พ่อแหลมเปิดใจ อยู่ในวงการบนเวทีเกือบ50ปี ไม่เคยเจอเหมือนอุ๋งอิ๋งมาก่อน ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องวันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะ ซึ่งคลิปนี้พี่น้องถือว่าเป็นคลิปเปิดใจนะครับผมเนาะของทางพ่อแหลมที่ให้สัมภาษณ์ ทางช่องของพ่อกรรชัยและก็ทางช่องของ ป๋อมแปมเนาะครับผมเนาะนางเอกป๋อมแปม เกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาความรู้สึกที่มีต่ออีหล่าน้อยเฮาและการตอบคำถามเนาะครับผมเนาะของทางพ่อกรรชัยที่ถามพ่อแหลมในคำถามต่างๆ พ่อแหลมจะตอบคำถามว่าอย่างไรบ้าง อยากให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้นำกัน เป็นคลิปบางส่วนบางตอนจากทางช่องป๋อมแปมลำเพลิน Official ผู้ใดอยากเบิ่งเต็มๆสามารถไปเบิ่งทางช่องนางเอกป๋อมแปมได้เนาะครับผมเนาะพ่อแหลมจะตอบว่าจั่งใดไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมกันเดี๋ยวจั่งกลับมาคุยกันครับ
ประมาณ6พวง7พวงนี่น่ะนับเบิ่งกลายไป กับพวงหนึ่งก็สิบ่หลุดอย่างขี้ไล่ก็บ่หลุด
พ่อ
หมื่น
พ่อละคนดูบางคนเนาะ บ่ได้ให้นี่เทิงอยากให้อยากฮ้องแหมบ่ได้เอาเงินให้เลานี่แหม แล้วบาดนี้ ตั้งแต่ก้าวลงรถมา มีแต่คนเอาเงินมาให้
จังว่าสะอ่อนสะอ่อน
ตั้งแต่ออกก้าวลงรถมาตั้งแต่ขึ้นเวทีเช็คซาวด์จนขึ้นรถเมื่อ
มันจังได๋จังเกิดมากับลำ ยืนอยู่บนเวทีนี่46 47ปีแล้วเด้
เคยเป็นเคยเห็นแนวนี้บ่
บ่เคยเห็นแต่ตอนนั้นปล่อยไฟดังอัน ตลกอกหักเนาะ
อืม
มันก็ดังมันก็ได้แต่หน้าเวทีเด้ ก็เป็นเต็มตาเต็มหยังพุ่นล่ะ
เออก็ออกหน้าเวทีจั่งได้
ออกหน้าเวทีจังได๋
แต่ว่าอีนางนี่เด้ซั่นบัดนี้
อันนี้ว่าแต่ก้าวลงรถมาตั้งแต่นี่มาเป็นปุ่ม
บ่ได้ลงรถ นั่ง
เป็น
เนาะ
อยู่เรือนก็ได้
ปุ่มมันลง มันสิรถจอดจังซี่กับมาบ้านผ่าที่ประตู
มายืนท่าแล้วเนาะ
ยืนท่าอยู่ประตูเป็น20 30พุ่น
บัดนี้ ในบ้านนอกหมู่เฮานี่ มีแต่ผู้เฒ่าผู้หยังเนาะมาเบิ่งเนาะ
เออ
มันเป็นจั่งใด
หั่นแล้วหรือโตนบ่นะ
แล้วก็ มีแต่ผู้เฒ่าแล้วก็มีพระมีอาจารย์มีหยังจั่งซี้นะ ข้อยเป็นหมอลำมา20ปีแล้วก็บ่เคยเห็นคือกันข้อยก็ไปอยู่กับไหมถอกไหมไทยดังกับดังอยู่แต่ว่าบ่เป็นแนวนี้แหม
จังว่ามันจังไดจังมัน
อืม บาดนี้
ในโลกนี้บ่มีแล้วว่า
แค่อยู่บ้านนอกนะบัดนี้ไปกรุงเทพบาดนี้ ป๊าดคนโหนำวุ่นๆแหมกรุงเทพน่ะแหม
เออ
ป๊าด โพดบ่เจ้าว่า เงิดบ่
<laughs> ซุ่มรอบข้างน้ำลายเหยหยดๆอยู่
<laughs> ซุมรอบข้างบ่แม่นหมานั่งเฮือน่ะ <laughs> บุญเนาะ บุญหลายสายยาว
น้ำลายย่อยโยดๆอยู่
บุญหลายสายยาว เป็นบุญเป็นหยัง
จังว่า
บุญเก่านางหลาย
บุญเก่าหลาย
สิขอบั้งไฟจัก10บั้งอยู่
ว้ายก็จัดทำแม่บาดนี้อัน
อ่ะให้ยายเหลี่ยมจักหาบั้งกันหน้าไป
บาด บาดนี้อันเงินซุมอัน
บ่ได้เงินก็สร้างต่อ
ผู้เฒ่า80 90น่ะ บ่เคยเบิ่งหมอลำเทื่อเขามานั่งเบิ่งสิแหม
เออเดี๋ยวนี้มีแต่ผู้เฒ่าเด้
มีแต่ผู้เฒ่าเด้มานั่งเบิ่งอุ๋งอิ๋งพะนะ
วัยรุ่นบ่ใครมีได้ฟังลำเด้
วัยรุ่นบ่ค่อยมีแต่ผู้เฒ่า
เช้ามาก็มีแต่รุ่น 40 50ขึ้นไป
เออผู้เฒ่าเนาะ 50 60
500พุ่นล่ะ
90ก็มานั่งท่าเบิ่งได้80ก็มานั่งท่าเบิ่ง คันเป็นหมอเจ้าข่อยน่ะอยู่เรือนพู้นแหล้วเนาะสิมาเบิ่งหยังเนาะ
เออ
เบิ่งอันในโทรศัพท์เห็นแล้วก็ลิตนเพิ่นว่าเอ้าลิตนจั่งใดมันหมายความว่าจั่งใดเจ้าพ่อ มันเป็นจั่งใด
ก็รู้ตนนั่นบ่ได้อยู่บ่มันเป็นรสนิยมแหม
เออคันผู้หนึ่งเบิ่งแล้วก็เบิ่งไปต่อกันบ่
เป็นรสนิยมไปเลยผู้หนึงโหกับโหนำกัน มื้อเช้ายายแหลมได้40บาทไปเตย
บะ ก็ยังไคตั่ว
เออ
นี่ล่ะไปกรุงเทพนี่สิได้หลายอยู่เอ้า บาดนี้อัน ซุมก็ว่าผู้นั้นมาเกิดผู้นี้มาเกิดจักสิว่าจั่งใดเนาะมันก็แล้วแต่
บ่
วิจารณญาณคนเนาะ
เออความเชื่อ
มันคนธรรมดามาเกิดเลย
เออ
เทวดา
เทวดาเนาะ
เทวดามาเกิด
เออ เห็นอุ๋งอิ๋งไห้น้อยหนึ่งทั้งบ้านไห้สนั่นแหมมันเป็นจั่งใด
เออแม่ยายนึงล่ะว่าตาเปียกตาอ่อนเมื่อคืนนี่ฟังรับบ่ได้ฟังดีให้น้ำอีหลาเพิ่นน่ะ
เอา
แม่งอีหยังแม่นขอบตาลักแดงยังคืองอยู่
เป็นหยังจั่งไห้นำเขาคือตน
มันร้องเพลงบ่ออกกันแหม
โอ้มื้อร้องเพลงบ่ออก
มือเป็นที่แรก
เออๆๆๆไห้นำ
โอ
บัด้นี้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พวกพระพวกหยังก็เป็นนำกันเด้
เออ
พระอันนั้น พระอันนั้นก็ทักมาถามข้อยแซ่ซะเป็นยังไงมั่งอุ๋งอิ๋งเป็นยังไงมั่งพระอาจารย์อยู่วัดนั่นวัดนี่พะนะ โอ้
พ่อถามอยู่เป็นไงล่ะใครแน่ไป ดีขึ้นแล้วล่ะ พ่อว่าซั่น
ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วมีความรู้สึก กันว่าจั่งใดแหน่พี่น้อง ความคิดเนาะครับผมเนาะ แล้วก็มุมมองของพ่อแหลม ณ ตอนนี้ที่มีต่ออีหล่าน้อยเรา พ่อแหลมถึงกับออกปากพี่น้อง อยู่เทิงเวทีเนาะครับผมเนาะ 45 46 ปี บ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน คนที่จะมารอเนาะครับผมเนาะ ให้ รางวัลตั้งแต่อยู่เทิงรถตู้ยังบ่ออกจากรถยังบ่ก้าวลงรถซ้ำ ยังบ่ทันขึ้นเวทียังบ่ได้ร้องเพลงพี่น้อง แต่ก็มีทิปให้แล้ว มีรางวัลให้อีหล่าน้อยเราแล้ว แบบนี้พ่อแหลมบ่เคยพบบ่เคยพ้อบ่เคยเจอเนาะครับผมเนาะ อย่าว่าอยู่แต่ในรถตู้หรือบ่ทันขึ้นเวทีเลยเนาะครับผม ขนาดอยู่บ้านนอนหลับ ก็ยังมีคน เอารางวัล เอามาลัยมาให้ฮอดบ้าน ขนาดอีหล่าน้อยเฮาหลับอยู่เนาะครับผมเนาะ ก็ยังมีคนเอามาลัยมาให้ อันนี้คือเรื่องจริงและเกิดขึ้นจริงๆ บ่าวอีสานยืนยันและคอนเฟิร์มเลยว่าเกิดขึ้นจริงๆ นอนก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน แม่นอีหล่าน้อยเฮาล่ะพี่น้อง ส่วนก่อนหน้านี้นะครับผมเนาะ เรื่องพ่อแหลมที่มีคนโจมตี อันนี้บ่าวอีสานก็ได้เว้าในคลิปตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วล่ะพี่น้อง การที่พ่อแหลมเนาะครับผมเนาะ ตอบคำถามของบอสโจในวันนั้น ผมเชื่อว่าหลายคนเข้าใจในคำตอบของพ่อแหลม แต่หลายคนเอาไปตีข่าว เอาไปปั่นกันเนาะครับผมเนาะ เอาไปโจมตีกัน เอาไปแปลความหมายแบบผิดๆ นะครับผม ซึ่งทั้งคนในวง คนใกล้โตอีหล่าน้อย เพิ่นเข้าใจพี่น้อง ทางพ่อแหลมที่พูดออกมา กระแสเนาะครับผมเนาะ กระแสที่พ่อแหลมเว้า ไม่ใช่กระแสของนักร้องที่จะหมดไป แต่เป็นกระแสของเพลงที่จะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือน แล้วก็จะค่อยๆ ซาลงเนาะครับผมเนาะ นั่นคือความหมายของพ่อแหลม และเป็นคำถามของบอสโจ พ่อแหลมก็ตอบตามความรู้สึกว่า ขณะนั้นเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของอีหล่าน้อยเฮาขึ้นอันดับ 1 แม่นบ่พี่น้อง ในยูทูบประเทศไทย และ 1 วัน 1,500,000 วิว คำตอบของพ่อแหลมที่หมายความถึงเนาะครับผมเนาะ นั่นคือเพลงจะซาลงในอีก 1 เดือนข้างหน้า ส่วนศิลปิน อันนี้พ่อแหลมไม่ได้หมายถึงศิลปิน ถ้าพี่น้องตั้งใจฟังคำถามของบอสโจดีๆ ฟังคำตอบของพ่อแหลมดีๆ นะครับผมเนาะ และทำใจให้เป็นกลาง จะเข้าใจในจุดนี้ ซึ่งคนที่อยู่ล้อมรอบ คนที่อยู่ใกล้ๆ เพิ่นเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่มีบางคนนำมาตีข่าว นำมาขยายความไปในทางที่ผิด ในทิศทางที่ผิด ก็เลยเกิดความเข้าใจผิด จนทัวร์ไปลงทางพ่อแหลมเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็เหลือโตนลาวเด้อพี่น้อง อีหล่าน้อยก็เหลือโตนพ่อแหลม เหลือโตนปู่แหลม อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะครับผมเนาะ ที่บ่าวอีสานเว้า มันคือเรื่องจริง จากที่เฮาได้สัมผัส จากที่เฮาได้รับรู้เรื่องจริงมา ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังกันก็แล้วกัน ครับ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด ทัศนคติของพ่อแหลมเนาะครับผมเนาะ ที่มองอีหล่าน้อยเฮา ณ ขณะนี้ กับคำเว้าที่ว่า บ่แม่นคนธรรมดามาเกิด เทวดาลงมาเกิดของพ่อแหลมเนาะครับผม สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้พี่น้อง คอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ทางช่องบ่าวอีสานแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม